ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเห็น คลิปหนึ่งนะครับ ที่มีความน่าสนใจนะครับ ผมก็เลยสิเอามาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับก็ที่เห็นอยู่นี่เนาะนะครับ มันก็คือนะครับ รถไถนะครับ แต่เป็นเครื่องมอไซค์นะครับ ผมก็ว่ามันก็น่าสนใจอยู่เด้นะครับ สุดเทื่อนะครับ ก็เห็นแต่ เขา เอาเครื่องไอ้ตัดหญ้านะครับบ่เครื่องตัดหญ้าก็เครื่องสูบน้ำนะครับ มาเฮ็ดนะครับ แต่ว่า อันนี้นะครับ เขาเอาเครื่องมอไซค์นะครับ มาเฮ็ดนะครับ ผมก็ว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อไผมีเครื่องมอไซค์เก่านะครับ ที่ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าโครงห้างโครงหยังแล้วเนาะนะครับ แต่เครื่องยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็ว่าเอามาเฮ็ดแบบนี้ก็ดีเด้ครับ การใช้งานของมันก็น่าจะคล้ายๆกับมอไซค์ธรรมดานี่นะครับ ก็คือสตาร์ทนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ครับ ประมาณเกียร์2เกียร์3นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อสายคันเร่งมาเนาะนะครับ ใส่แฮนด์ใส่หยังนะครับ ก็เหมือนรถไถธรรมดานะครับ ครับก็เอามาให้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับไผสิเอาไปเฮ็ดก็ได้เนาะก็บ่มีไผว่านะครับเนี่ย หาของเหลือใช้มาเฮ็ดนะครับ ก็โอเคครับก็เอามาให้เบิ่งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคันไปพ้อคลิปที่น่าสนใจหยังอีกก็สิเอามาให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับ สวัสดีครับ